ในลำดับแรกนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเพื่อเป็นการเริ่มเปิดการประชุมทางด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านจ่าสิบเอกมงคลอัศวนิโรธรนายกเทศมนตรีตำบลไทรม้ากล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
กราบเรียนท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ที่ได้มาตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายในการปฏิบัติราชการ แก่หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอเมืองนนทบุรี กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านได้เดินทางมามอบนโยบาย เนื่องในโอกาสที่ท่านมารับตำแหน่งใหม่ในวันนี้ ในนามของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการพนักงานและพี่น้องชาวตำบลไทรม้า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้ต้อนรับคณะของท่านในครั้งนี้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เทศบาลตำบลไทรม้า ได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบ ด้านการป้องกันการทุจริตจากสำนักงานปปช.ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งร่วมเป็นเครือข่ายโครงการการป้องกันการทุจริต โดยเทศบาลตำบลไทรม้าจะได้นำหนังสือเรียนเชิญท่านในโอกาสต่อไป สุดท้ายนี้ ในนามเทศบาลและพี่น้องชาวตำบลไทรม้าต้องขอต้อนรับคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ร่วมรับนโยบายด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ลำดับต่อไปค่ะขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์จากเทศบาลตำบลไทรม้าค่ะ
เทศบาลตำบลไทรม้า ประชาชนเป็นใหญ่ บริหารโปร่งใส เอาใจใส่ประชาชน นี่เป็นนโยบายและความมุ่งมั่นหลักของจ่าสิบเอกมงคล อัศวนิโครธร นายกเทศมนตรีตำบลไทรม้า คณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาลตำบลไทรม้า และเหล่าสมาชิกสภาเทศบาลตำบลไทรม้าทุกท่าน เทศบาลตำบลไทรม้าได้ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นเทศบาลตำบลไทรม้า เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้กรุณามอบนโยบายการปฏิบัติราชการให้แก่ส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำท้องถิ่นในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับต้อง ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีนะครับท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดนะครับ ท่าน รองผอรมนนะครับ ท่านปลัดจังหวัด ท่านนายกนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกท่านเลยนะครับ ก็ยินดีนะครับที่ได้มาปฏิบัติราชการที่นี่ นะครับ หลักคิดของผมก็คือ การที่กระผมได้ขออนุญาตนะครับแต่ละอำเภอ นะครับออกมาพบ ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ ได้ออกมาพบท่าน นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็คือว่า เนื่องจากว่าการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการทำงานก็คือคนนะครับ เมื่อคนทำงานได้ดีแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะทำให้งานต่างๆเป็นไปด้วยดี เมื่อคนจะทำงานด้วยดีนะครับทิศทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับแนวนโยบายของรัฐบาลชัดเจน นะครับ หน้าที่บทบาทหน้าที่ของเราชัดเจน นะครับนโยบายของหรือยุทธศาสตร์จังหวัดชัดเจน และที่สำคัญก็คือโครงการที่จะเน้นหนักนะครับหรือจะให้ความสำคัญกับมันต้องชัดเจน ความชัดเจนจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการถ่ายทอดนโยบาย ถ่ายทอดแนวปฏิบัติที่ดีที่พวกเราจะพึงมีร่วมกัน นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าเนื่องจากว่า สังคมของเราเนี่ยมันเป็นสังคมข่าวสารนะครับเป็นสังคมโซเชียลมีเดีย เวลาถ้าจะอธิบายกันถ้าจะมาส่งเป็นโซเชียลมีเดียขนาดส่งเป็นหนังสือราชการก็ยังไม่เข้าใจกันนะครับก็ยังมีการเอาไปตีความกันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับมันก็ต้องออกมาชี้แจงทำความเข้าใจนะครับหรือถ่ายทอดแนวคิดแนวทางปฏิบัติให้เกิดความชัดเจน เมื่อเกิดความชัดเจนหลังจากนี้ต่อไปนะครับนะครับ อีกสี่ปีข้างหน้านะครับ ตามระเบียบ ผมจะอยู่นี่อีกสี่ปีนะครับ มันก็ต้องมีความชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้น เราจะได้มีทิศทางในการทำงาน และเมื่อความชัดเจนเหล่านี้ชัดเจนนะครับ ผมก็ไม่ได้ชัดเจนแต่เฉพาะท่านนะครับ ทางผู้บังคับบัญชาของทางตำรวจ ผมก็จะชัดเจน ผมก็จะคุยกับเขานะครับ ทางอธิบดีของท่านแต่ละท่าน ผมก็จะชัดเจนนะครับ เพราะว่าเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นนะครับ นะครับ อย่างกรมการปกครองอธิบดีอาทิตย์เนี่ยก็เป็นพี่นะครับ ก็ชัดเจน ผมก็ต้องคุยกับเขาให้มันชัดเจนนะครับ ว่านโยบายจังหวัดนี้จะเป็นอย่างนี้ หรือทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ต้องชัดเจนเหมือนกันนะครับ ในแนวทางปฏิบัติต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ท่านเผชิญกับปัญหาหลายอย่างนะครับ ของการตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระนะครับ ผมก็ชัดเจนกับอธิบดีท่านนะครับ ผมก็เจออธิบดีท่านทีไรนะครับ อธิบดีจรินทร์จักรภาสนะครับ ก็คุยเรื่องพวกนี้ฮะว่าวันนี้ท่านอธิบดีต้องแสวงหาความชัดเจนในหลายๆเรื่อง ซึ่ง โดยหลักการแล้วมันเป็นบทบาทภาระหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมาย แต่วันนี้สตงลงตรวจสอบท่านเยอะแยะนะครับ ในเรื่องที่ท่านตามบทบาทหน้าที่ที่ท่านได้รับตามกฎหมาย วันนี้ก็ต้องชัดเจนนะครับ ได้ทราบข่าวว่าวันนี้ท่านอธิบดีจรินทร์นะครับ พาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปพบ นะครับ ผู้ว่าสตงนะครับ พวกนี้เราก็ต้องถ่ายทอดปัญหาของเราให้เขาทราบนะครับ หรือทางตำรวจวันนี้นะครับ ปัญหาของท่าน นะครับ ท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งโทรมาหานะครับ พี่ชัยวัฒน์เกตวรชัยก็เป็นเพื่อนวปอด้วยกัน ท่านก็บอกว่า เฮ้ยพี่ตู่ ซี ซี ที วี ของพี่ตู่เนี่ย มันมีกี่เครื่องวะในนนทบุรี ผมตอบทันทีเลยไม่ทราบ พี่ตู่ครับ มัน ผมชื่อเล่นชื่อตู่นะฮะ แต่ไม่ใช่พี่ตู่ประยุทธ์นะฮะ ตู่เล็ก ตู่เล็กนะครับท่าน เราก็บอกว่า เอาท่านก็ถามผมว่า ไอ้ที่มันมีกี่เครื่องพี่ตู่ก็ไม่รู้ เอางี้ว่า มันมีดีกี่เครื่อง ไม่รู้ มีเสียกี่เครื่อง ไม่รู้ ชักเรื่องใหญ่แล้วนะฮะ แล้วท่านก็มอบนโยบายให้ผมมานะครับ คือกับผมเนี่ยทำงานก็เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งผู้บังคับบัญชาเนาะ อยากก็ผมก็ไม่ว่านะ ใครจะเป็นผู้บังคับบัญชาผม แต่ต้องช่วยผมทำงานนะ นะครับ เราก็ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะทำเรื่องนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ท่านครับ เรื่องพวกนี้เราต้องการความชัดเจน หรือแม้แต่ยาเสพติดเนี่ย ทางปปสภาคหนึ่งเข้ามาหาเนี่ย ผมบอกว่าวันนี้ท่านประชุมกันยังไง ผมบอกว่าผมจะประชุมอย่างนี้นะ ผมจะประชุมเอาตัวชี้วัดรายงานเลยว่าเราสอบได้สอบตกเริ่มต้นเลย ของการประชุมประจำเดือนทุกเดือน แล้วก็จะมาดูว่าแต่ละหน่วยเนี่ยที่ช่วยกันทำเนี่ยเป็นยังไง แต่ผมไม่ชอบรายงานว่าปกครองทำอย่างงู้น ตำรวจทำอย่างนี้นะครับ สาธารณสุขทำอย่างนี้ไม่ชอบครับ แต่จะรายงานตามเป้าหมายตัวชี้วัดนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะมาทำงานแบบนี้ร่วมกันนะครับ แล้วพวกกับผมเนี่ยก็กราบเรียนว่าวันเนี้ยที่กับผมมาก็มีมาหลายท่านนะครับ ท่านที่ย้ายมาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็ท่านสุธีทองแย้มนะครับ มาจากเป็นรองผู้ว่าภูเก็ตนะครับ แล้วย้ายมาเป็น รองผู้ว่านนทบุรีนะครับ นะครับ ไอ้นี่ก็ เป็นเป็นรองผู้ว่ามาปีแล้วเนาะ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองนะครับ ก็เข้า sophomore นะฮะ คนนี้คือเฟชชี่เลยครับ ท่านชลธียังสวัสดิ์ครับ มาจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นโดยตรงเลยนะครับ ผมก็หวังว่าท่านชลธีเนี่ย จะช่วยแก้ไขปัญหาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมด ให้เดินหน้าไปด้วยดี เพราะว่าเมืองเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเข้มแข็งครับ งบประมาณมาก วิสัยทัศน์ดี นะฮะผู้บริหารเป็นผู้มีความรู้ความสามารถจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนั่นนะฮะ ก็นะครับท่านชลธีก็มีหน้าที่จะทำอย่างไรให้เขาปฏิบัติงานราบรื่นมีประสิทธิภาพนะครับนะครับทำให้ได้ดีนะครับ แล้วก็ให้ได้รับรางวัลอย่าง เทศบาลตำบลใช่ไหมฮะ เทศบาลตำบลไทรม้าเนี่ยมีรางวัลเยอะแยะเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านนะครับ ก่อนอื่นที่ผมจะพูดผมจะพูดรวดเดียวจบเลยนะครับ พอดีวันนี้มีนะครับต้องไป รับเสด็จนะครับ พระองค์สูงนะครับ ผมจะพูดรวดเดียวจบเลย แต่ก่อนอื่นที่จะพูดเนี่ยนะครับ ก็อยากให้ท่านรู้จักกับตัวตนนะก็มีท่านผลด้วยนะ ท่านผลดำธรรมนะครับ ขอเลย ขอลืมนะครับ ท่านจะรู้จักกันแล้วใช่ไหม ที่ลืมไปเนี่ยเพราะว่าแนะนำกับคนใหม่ๆ แล้วก็มีท่านรองผอรมนนะครับ จังหวัดเรานะครับ มาด้วยกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากท่านไว้อยู่ในอ้อมใจของสายันสัญญาด้วยนะครับ ดูแลท่าน นะครับ ก่อนอื่นก็ เชิญท่านสุธีก่อนเลยนะครับ แนะนำตัวให้ท่านรู้จักกันสักนิดหนึ่ง เราจะทำงานกันข้างหน้าอีกหลายปีจะทำอะไรบ้างนะครับ เชิญนะ
ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัดท่าน รองรมนนะครับท่าน ผู้แทน รักษาการในอำเภอนะครับปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้บริหารท้องถิ่นท่านประธานสภาและก็ผู้เข้าร่วม รับฟัง นโยบายในวันนี้ทุกท่านครับขออนุญาตแนะนำตัวเพราะว่าเราคงได้ทำงานร่วมกันเยอะนะครับ หลายส่วนคงได้มาสัมผัสกันนะทั้งโดยตรงและโดยอ้อมนะครับขออนุญาตแนะนำเพื่อที่จะ พอรู้จักกันแล้วการทำงานการ การอะไรก็จะราบรื่นขึ้นนะครับ ผมสุธีทองแย้มนะครับนามสกุลนี้อยู่ในนนท์เยอะนะครับนนทบุรีทองแย้มเนี่ยเยอะนะครับผมเองก็ปัจจุบันก็อยู่ที่นนท์ นะฮะเป็นคนนนท์มา ประมาณสักเกือบยี่สิบปีแล้วมั้งครับ ซื้อบ้านแถวนี้นะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้รับราชการนะครับส่วนใหญ่ก็คลุกคลีอยู่กับฝ่ายปกครอง นะครับโดยเริ่มรับราชการครั้งแรกนะครับเป็นปลัดอำเภอสีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชสีมา ปลัดอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา นะครับเป็นผู้ช่วยป้องกันจังหวัดนครราชสีมา รองผู้บังคับกองร้อยอสจังหวัดนะครับตอนนั้นอสจังหวัดจะ ภูไว้ที่จังหวัดนะครับมีประมาณเก้าสิบคน นะครับก็เป็นรองผู้บังคับกองร้อยเสร็จ นะฮะก็ย้าย ไปอุดรนะครับไปเป็นเลขานุการผู้ว่าอุดรธานี นะครับเสร็จผู้ว่าเกษียณนะครับก็ขอกลับเข้ากรมนะครับก็เป็น อยู่สำนักบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะฮะส่วนบริหารงานบุคคลตอนนั้นยังไม่แยกกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สอบ สี่เจ็ด ได้นะครับก็ไปบรรจุอยู่โคราชนะครับไปเป็นผู้บังคับกองร้อยอสจังหวัดนะครับเดิมเป็นรองผบร้อยเป็นเจ้าหน้าที่คงฝ่ายพลเรือนโดยมีเจ้าที่คงฝ่ายทหารนะฮะเป็นเป็นผู้บังคับกองร้อยพอตอนหลังได้ถอนเจ้าที่คงฝ่ายทหารออกก็เลยให้ฝ่ายพลเรือนเข้าไปเป็นผู้บังคับกองร้อยอสจังหวัดแทนนะครับโดยโดยผมก็ได้เข้าไป ทำหน้าที่ เสร็จแล้วสอบโรงเรียนนายอำเภอได้นะครับก็ จบจากโรงเรียนนายอำเภอก็มาบรรจุเป็น ปลัดอาวุโสบัวใหญ่นะฮะก็ได้วันเดียว ได้วันเดียวนะไปรายงานตัวเสร็จก็วันรุ่งขึ้นก็ ให้ย้ายมาช่วยราชการที่กรมการปกครองอีกนะครับก็ได้อยู่ได้วันเดียวนะครับก็หอบ กระเป๋าเดินทางกลับมาก็มารับผิดชอบโครงการพัฒนาขีดความสามารถให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นตอนนั้นยังไม่แยกกรมในสำนักบริหารราชการส่วนท้องถิ่นช่วงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วรัฐบาลกู้เงิน นะ World Bank มาเพื่อที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจส่งให้ทำโครงการต่างๆให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้วก็จ้างบุคลากรนะครับตอนนั้นก็เข้ามารับผิดชอบโดยท่านสาโรจน์นะฮะท่านสาโรจน์ตอนนั้นท่านเป็นรองทิบดีสาโรจน์คัชมาศนะฮะเป็นรองทิบดีอยู่ท่านก็ดึงผมเข้ามารับผิดชอบนะทำไปทำมา นโยบายเปลี่ยนจะแยกแยกกรมนะครับก็โดนรับผิดชอบให้แยกกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ออกจากกรมการปกครองนะฮะก็ได้ทำ โครงสร้างต่างๆนะครับโครงสร้างอำนาจหน้าที่ แล้วก็แบ่งคนนะครับระหว่างกรมการปกคร กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น แล้วก็จัดคนลงนะครับ หลังจากนั้นก็โดนตัดโอน นะครับ โดนตัดโอนมาอยู่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เป็นหัวหน้ากลุ่มกพล นะฮะ เสร็จแล้วก็ อยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็ไปช่วยราชการกระทรวง นะครับ ช่วยราชการกระทรวงเสร็จก็ขอกลับนะฮะ ขอกลับเพราะว่าเรามาถึงคิวแล้วนะครับ โรงเรียนนายอำเภอก็จบแล้ว ชีวิตเราก็รักอยู่กับสายปกครองนะครับ คลุกคลีกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านหัวหน้าส่วนที่อำเภอเนี่ยนะฮะ ก็รู้สึกว่าผูกพันอยากกลับนะฮะ อยากกลับ ก็ขอกลับนะฮะ ขอกลับจนได้กลับไปบรรจุเป็น ป้องกันจังหวัดอยุธยา นะครับ เพื่อรอคิวเป็นนายอำเภอนะครับ พอปีสี่แปดนะฮะ สี่แปดก็ได้เป็นนายอำเภอ นายอำเภอเขาวงกาฬสินธุ์นะครับ นายอำเภอเทพสถิตชัยภูมิ ย้ายกลับเข้ากรมนะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จจากกรมก็ขอกลับออกไปเป็นนายอำเภออีกรอบหนึ่ง เป็นนายอำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี แล้วก็ไปได้เก้าเป็นนายอำเภอเมืองนครนายก นะครับ เป็นนายอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็ขึ้นเป็นปลัดจังหวัดที่ปลัดจังหวัดสมุทรสาคร ย้ายจากสมุทรสาครก็ไปเป็นปลัดจังหวัด ราชบุรีนะครับ ก็ไปอยู่กับท่านผู้ว่านิสิตนะครับ เสร็จแล้วท่านผู้ว่านิสิตย้ายไปภูเก็ต ก็เลยขอตามไปนะฮะ ตามไปขอเป็นรองแล้วก็ได้เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ เสร็จจากผู้ว่าภูเก็ตก็ได้กลับตามท่านผู้ว่าขอกลับบ้านมาที่ที่จังหวัดนนท์ ครับ นั่นคือประวัติโดยคร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะ คลุกคลีอยู่กับสายปกครองนะครับ
พอดีเลยสองชั่วโมง นะครับ เชิญท่านครับมีอะไรจะสอบถามผมไหมเชิญมีอะไรที่จะคุยกันหรือข้างหลังก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่คุยกันตอนนี้เพราะว่ามันวงใหญ่นะครับใครมีอะไรก็ไปหาผมที่ศาลากลางก็ได้นะครับไปหาที่บ้านก็ได้นะครับ บ้านผมศาลากลางผมเป็นของหลวงครับ นะครับใครไปหาก็ได้ครับไม่มีปัญหานะครับแต่บอกไว้ก่อนแล้วกันว่าจะไป จะได้หนีทัน นะครับผู้เล่นนะครับท่านก็บอกแล้วกันนะครับถ้าไม่มีอะไรนะครับมีไหมครับ ผมปิดเลยนะครับวันนี้ผมไปรับเสด็จแล้วนะครับก็คือว่า มาทำงานที่นี่ นะครับอยากเห็นความร่วมมืออยากเห็นการบูรณาการ อยากเห็นข้อเสนอแนะดีๆนะครับ จากท่านนายกจากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับจากหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผมว่าก็ผมพร้อมที่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานร่วมกันนะครับทั้งนโยบายรัฐบาล นโยบายคสช.
งานประจำนโยบายที่เป็น innovation เก็บแนวคิดของกระผมเนี่ยซึ่งผมอยากจะเห็นมันเดินไปด้วยกันนะครับเมืองนี้คงไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาด้วยโครงการกิจกรรมนะครับ แต่ต้องแก้ไขปัญหาด้วยระบบ นะครับของการบริหารจัดการที่ดีนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่ซับซ้อนนะครับไม่ใช่เป็นเมืองหนองบัวลำพูไม่ใช่อำนาจเจริญนะครับแก้ปัญหาด้วยโครงการไม่สำเร็จนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณากับผม มารับฟังนะครับแนวคิดวิธีการของผมทั้งสามคนนะครับแล้วก็ผมทั้งสามคนเนี่ยก็พร้อมนะครับที่จะปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ผมเซตไว้แล้วนะครับวันเสาร์อาทิตย์ของวันเสาร์หนึ่งวัน ผมจะออกนะครับไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับหนึ่งวันนะครับอาทิตย์แรกไปแล้วนะครับที่ หนึ่งแสนหนึ่งไร่หนึ่งแสนบ้านลุงเครานะครับตลาดน้ำไทรน้อย นะครับเสาร์ที่ผ่านมาก็ไปแล้วนะครับที่ที่บ้านเกล็ดตะการนะครับไปที่เกาะเกร็ดไปที่วัดฉิมพีนะครับดูศูนย์ดำรงธรรมนะครับแล้วก็ผมก็บอกคุณพิรมไปแล้วนะครับว่าทุกเสาร์เนี่ยท่านจัดให้ผมได้เลยนะครับผมถือว่า ผู้ใหญ่ในกระทรวงเมตตากับผมให้ผมมาอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้อยู่กับครอบครัวนะครับเราก็ทำงานได้ครับเสาร์อาทิตย์ถึงแม้เราจะไปเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเย็นเราก็ได้เจอครอบครัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมไปไม่ได้ผมติดอะไรผมก็จะมีรองสองท่านเนี่ยนะครับ ไปเป็นตัวแทนกับผมนะครับในการทำงานร่วมกันครับ ถ้าไม่มีอะไรผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เราจะทำงานร่วมกันนะครับผมเป็นคนขยันนะครับผมก็หวังว่าปลัดอำเภอของผมเนี่ยจะขยันเหมือนผม นะครับ <laughs> หัวหน้าส่วนราชการจะขยันเหมือนผมนะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ